สวัสดีครับยินดีต้อนรับเตอร์ ตัวเล็ก
อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab Channel นะ อยู่ในเกม Path of Exile แล้วก็คลิปวันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะจะมาอธิบายแค่สกิลเดียวคือสกิล Blood Hunt คือคนที่เล่นเอ่อ Blood Mage สาย Bleed หรือใครก็ตามเล่นสาย Bleed แล้วใช้สกิล Blood Hunt อาจจะยังงงอยู่ว่าทำไมบางทีเราถึงใช้ Blood Hunt แล้วมันแรงจัง บางทีมันก็เบาจังเลย key ของมันอยู่ตรงไหน วิธีการที่จะทำให้มันแรงคืออะไร เผื่อที่เพื่อนๆจะไปทำบิวอื่นๆ ที่นอกจากจะเป็น Blood Mage เอ่อ ไม่รู้สิ Blood Hunt อะแค่สกิล Blood Hunt อะถ้าคุณอยากเล่นแบบเหมือนเป็น One PunchMan คือต่อยหมัดเดียวแล้วบอสตายได้ Blood Hunt คือคำตอบ ผมรู้สึก feeling แบบนั้น แต่ build นี้จะไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับ เพราะว่า Blood Hunt มันก็มีความยุ่งยากในการ set up ระดับหนึ่งแต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไว้คุยกันในเรื่องของคลิปบิวแต่วันนี้เราจะมาคุยกันใน Blood Hunt ทำงานยังไงแล้วกัน อ่ะ อันนี้คือบอสบี tier สี่นะครับ เวลา set up อ่ะ เราจะวางเอ่ออันนี้ผมใช้ Storm ไออะไรวะ Storm of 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 Orb of Storm เออ เพื่อในการ generate ทีนี้ Orb of Storm ในการ generate เราจะใส่ที่สำคัญคือเราจะต้องใส่ไอตัว Brutal ไปด้วย เอ๊ะ ผิดสกิล นี่ Brutality เพราะว่า Orb of Storm อ่ะทำ damage สายฟ้า Orb of Orb of Storm เนี่ยทำ damage สายฟ้า พอเราใส่เม็ดนี้ไปแล้วอ่ะจะไม่เกิด damage จะไม่เกิด damage เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราใช้ Blood Hunt อ่ะเราต้องการนัดแรกที่แรงสุดๆ เราเลยมาอัพ node ตรงนี้ครับ เพิ่ม crit chance ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่มอน full life เพิ่ม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใส่มอนที่เลือดเต็มนะครับ รวมถึง node ที่เพิ่ม crit damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์สอง node นี้ใส่กับมอนที่เลือดเต็มนะ แล้วยังมีอันนี้นะครับ เพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่มอนที่เลือดเต็ม คือตรงนี้ต้องเอาทั้งหมดเลย เพื่อที่จะเล่นกับ Blood Hunt นะครับ มันสำคัญมากจริงๆ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นเป็น build ที่แบบค่อนข้างจะ One Punch Man จริงๆอะนะ การที่ทำอะไรทุกอย่าง set up build ขึ้นมาเพื่อให้มันแบบแทงทีเดียวตายได้ มันจำเป็นจริงๆที่คุณต้องหาวิธี generate generate โดยที่คุณไม่ทำ damage ใส่บอสนะครับ ทีนี้พอเรามาดูในคลิป ผมวาง Orb of Storm ไปจะเห็นว่า damage ไม่โดนบอสเนี่ยคุณเห็นไหมบอสไม่มี damage ขึ้นเลยทั้งที่โดนสายฟ้าเปียๆไปแล้วนะครับ เพราะจะทำให้บอสเลือดเต็มอยู่โดยที่เราได้ rate rate มันก็จะให้เอ่อ rate ซึ่งนี่ มันบอกว่าเราจะได้ attack เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง rate เราได้ สามสิบ rate เราก็คือจะได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับ เราจะใช้กับ Inferno Cry ที่เอ่อ up up quality ให้เต็มนะครับ จะได้ extra fire damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าเราจะได้ extra fire ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากสกิล Inferno แต่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันหมายถึงว่าต่อ ห้า power of enemy ซึ่งถ้าเป็นบอสอะบอสคือ unique monster always have ยี่สิบ power หมายความว่าเราจะได้ ยี่สิบห้าคูณสี่ ยี่สิบห้าคูณสี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าคูณสี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าใจถูกไหมอ๋อพอ up quality แล้วเป็น สามสิบห้า ด้วยนะครับ ก็คือเป็น สามสิบห้า คูณ สี่ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น extra fire damage แล้วเราก็ใส่กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ more damage อีกนะครับ คือกลายเป็นว่านัดเนี่ยมันจะแรงมากๆ เพราะบวกอีก สิบห้า เออ แต่ว่ามันไม่ไม่มันไม่เหมือนกัน คือ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันคือ extra fire ที่ได้จากไอตัวสกิล Inferno Cry เนาะ มันคือ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสกิล support มันเนี่ย มันจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ of เป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์ damage damage เปอร์เซ็นต์นะเนาะ มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็คือเพิ่ม damage อยู่ดี เพราะนั้นเรายังมาเพิ่มอันนี้คือกินไป สิบ rage เพื่อเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เออ แล้วก็เราจะได้ สี่ rage คืนมาต่อเอ่อห้า power ของศัตรู ซึ่งศัตรูมีศัตรูมี ยี่สิบ power คือเราจะได้ power คืนมาแบบล้นๆเลยนะครับ อันนั้นคือทำให้เราสามารถ set build ได้เร็วขึ้น หมายความว่าเราเราไม่ต้อง gen rage เต็ม สามสิบ เรากด rage คือบอสอ่ะมันจะให้อีก ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ แต่เรากินไป สิบ เพราะฉะนั้นงงตัวเลขเลยทีนี้อ่ะคืออย่างนี้เรา gen ถึง ยี่สิบ rage เราไม่ต้อง gen สามสิบ rage นะ ยี่สิบ rage แล้วเรากด Inferno Cry ลงไป มันจะลบสิบ มันจะลบสิบ เหลือ สิบ ถูกไหม แล้วมันบอกว่ามันจะได้คืน สี่ rage ต่อ ห้า power ของศัตรูที่โดน ซึ่งศัตรูที่โดนคือบอส บอสมี ยี่สิบ power นั่นหมายความว่ามันจะได้อีก สิบหก สิบหก บวก สิบหก มันจะขาดอยู่ สี่ แปลว่าคุณต้องมี ยี่สิบสี่ โทษทีครับ โทษที ยี่สิบสี่ ลบ สิบ บวก สิบหก มันจะกลับมาที่ สามสิบ พอดี เออ ซึ่งถ้าเกิดคุณสามารถ maintain rage ได้ต่อตอนที่คุณใช้สกิล Blood Hunt เข้าไปอ่ะ มันก็จะยังคูณ damage อยู่ ซึ่งไอไอที่เรา empower ตรงนี้ทั้งหมดเนาะ ทั้ง Orb of Storm เพื่อ generate ใช้ Inferno Cry เพื่อ buff damage เบิ่มๆแล้วเนี่ย เราจะแทง rage สกิล Rage เข้าไปนะครับ เอ่อ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ Rage คือคุณใช้ Setup build เนี่ย Setup ตรงเนี้ยสกิล Inferno Cry กับ Orb Storm เนี่ย ในการใช้สกิลอื่นทำให้เกิดเลือดไหลได้นะครับ แต่ Rage อ่ะผมเท่าที่เจอตอนนี้ Rage คือหนึ่งในสกิลที่ทำให้เลือดไหลได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว เท่าที่ผมเข้าใจเนาะอ่ะก็จะหน้าตาจะประมาณนี้ปั๊บเอ่ออ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ผมกลิ้งหลบมืออยู่ก็ผมก็งงไปเลยนะฮะอ่ะเนี่ยตอนนี้ rage สามสิบนะครับ กด Inferno Cry ไปแล้ว rage ยังสามสิบอยู่ เราจะเดินออกมาเพื่อใช้ Rage ป้าบเข้าไปอ่ะทีนี้ Damage จะอยู่ที่อ่ะหกล้านสอง หกล้านสองทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันละ Blood Hunt ทำงานยังไง Blood Hunt ทำงานมันบอกว่า Blood Hunt ทำงานเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมปัดเศษทิ้งเนาะ ปัดเศษทิ้งได้ไหม ได้แหละหกล้านสองนะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า เอาตัวเนี้ยเป็น damage ตั้งต้น เอาตัวนี้เป็น damage ตั้งต้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเอาตัวเนี้ยคูณกับค่า critical ที่ทำได้ ซึ่งผมมีอยู่ ห้าร้อย ยี่สิบเก้า นี่นะ ห้าร้อยยี่สิบเก้า มันบวกไปอีก ห้าร้อยยี่สิบเก้า หมายความว่า damage เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกอีก ห้าร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น หกร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราจะคูณด้วย หกจุดสองเก้า หกจุดสองเก้า เก้าล้านเจ็ด ทีนี้เราจะคูณ สอง เพราะว่า เราใช้ Fork Spear หรือ Tangle Tongue Fork Spear ซึ่ง ถ้าทำ damage ติด cri แล้ว cri ทั้งสอง hit คือไม่ใช่ทั้งสองฮิตหมายถึงว่าเวลาทำ damage หนึ่งครั้ง มันจะนับเป็น cri มันจะคิดคิดโอกาสติด cri สองครั้ง ถ้าครั้งแรกไม่ติด cri ครั้งที่สองติด cri ก็ถือว่าติด cri อันนี้คือการคำนวณเบื้องหลัง แต่เราทำได้แค่ฮิตเดียว แต่ถ้าเกิดเกิดการคำนวณเบื้องหลังมันคิดออกมาได้ ติด cri กับติด cri มันจะคิดค่า cri damage สองครั้ง เหมือนกับหมายความว่าไอ้ damage ก้อนเนี่ยจะเกิดสองครั้ง ผมก็จะคูณสองเข้าไป ขอ mark ไว้ก่อนนะว่า damage ที่ทำได้มันขึ้นลงเนาะมันมี min กับ max นะครับ มี min กับ max มีความแกว่งอยู่ค่อนข้างพอสมควรเลยในบิวนี้นะครับ หมายความว่าผมจะทำ damage จากการเสียบครั้งต่อไปได้อีก ประมาณ สิบเก้าจุดสี่ ล้านนะครับ ซึ่งบวกกับหกล้านสองเดิมที่มันทำไปแล้วด้วย จะเป็น damage ทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน combo นี้ คือ ยี่สิบห้าจุดหก ล้าน อ่ะผลออกมาคือ ยี่สิบแปด ล้าน ก็ใกล้เคียง คือมันมีค่าความ error หมายความว่ามันยังมีตัวเลขอื่นๆที่ไม่ได้มาคำนวณ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการบวก damage เปอร์เซ็นต์การบวกอะไรต่างๆ ที่แบบอาจจะโผล่ขึ้นมารวมถึงเรื่องระยะของ skill ที่ใช้ด้วย เพราะว่า skill เล็กมีเรื่องระยะด้วย skill Blood Hunt ก็ ต้องมีอะไรวะอ๋อไม่ต้อง เพราะว่า skill โมเมนตัมอยู่ที่เล็กโทษทีนะครับเอ่อ แต่นั่นแหละมันคือมันจะมีเรื่อง damage ตัวคูณอื่นๆ ที่ผมไม่ได้พูดถึง แล้วก็มันจะยุบยิบมากเลย ถ้าคุณอยากได้ละเอียดคุณอาจจะต้องไปใช้ใน พี โอ บี นะครับ คือมันจะมี damage คูณต่างๆในเนี้ยเกิดขึ้นนะครับใน skill เล็กซึ่งมันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันก็มี มันก็เลยทำให้ตัวเลขมันไม่ตรงนะครับ สองจุดห้า เอ้ย ยี่สิบห้าจุดหก ล้านกับ ยี่สิบแปด ล้านก็ต่างกัน กี่เปอร์เซ็นต์วะ ห้าเปอร์เซ็นต์ปะนั่นแหละ ไม่ช่างมัน ต่างกันแค่สามล้านมันน้อยมากจริงๆอ่ะ ไม่ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์แน่ๆ ใช่ไหมอ่ะ คูณดู ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล้านสอง โอ้ เกินห้าเปอร์เซ็นต์ว่ะ สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ เออ ประมาณนั้นอะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานของ skill <coughs> เล็ก ซึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ skill เล็ก skill Blood Hunt ซึ่งยังไม่จบ เมื่อกี้ที่ผมทำ damage ทั้งหมดอ่ะ ผมยังไม่ได้แปะช็อคที่บอส อ่ะ คือด้วยความที่ผมลืม <laughs> ผมลืมแปะช็อคจริงๆผมใช้ disengage ในการแปะช็อคด้วยนะ เพราะว่า disengage ผมใส่ลิงก์ว่า เอ่อ เนี่ย จะเกิดช็อคที่พื้นถ้าเกิดติด critical ซึ่ง critical มันค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เออ นั่นแหละ พอถ้าเกิดบอสติดช็อคอ่ะ มันจะแรงกว่านี้ ซึ่งคุณอาจจะใช้วิธีอื่นในการแปะช็อคใส่บอสก็ได้ ไม่ว่าจะใช้ Thunder Leap ก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดช็อคอ่ะ โอเคปะจะเป็นรองเท้าวิ่งแล้วพื้นติดช็อคก็ยังได้นะ เออ นั่นแหละ แต่ว่าพอผมลืมที่จะแปะช็อค อ่ะ เดี๋ยวผมดูจังหวะนี้นะ เนี่ยดู buff บอส buff บอสตอนผมเสียบไม่มีช็อค คือถ้ามีช็อคมันจะคูณ damage ทั้งหมดขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมัน คือมันเยอะมาก ผมว่าบอสน่าจะก็คงร่วง เออ แต่ว่าพอลืมปุ๊บก็โอเค เห็นตัวเลขเพื่อมาคำนวณให้เพื่อนๆดูเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้หลังจากเรารู้เรื่องพวกนี้แล้ว เรารู้เรื่องพวกนี้แล้วว่า อ๋อ Blood Hunt ทำงานประมาณนี้แล้ว damage หลักๆมันมาจากไหน damage หลักๆมาจากค่า crit damage เพราะฉะนั้น build ที่เราใช้ Blood Hunt น่ะ เราเลยจะมาเน้นเรื่องของ crit เกือบทั้งหมด ซึ่งผมยังอัพไม่ครบ เพราะว่าเลเวลผมก็เนี่ย เก้าสิบ นะครับ ผมถ้าเกิดเล่นต่อเนี่ย ผมก็อาจจะมาอัพ เอ่อ node ตรงนี้เนาะ crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดตรงเนี้ยต้องเอานะครับ เออ เพราะว่า อย่างคืออย่างที่บอกเนาะ ตัวคูณอื่นๆที่เกิดจากเดบิวต์ทางบิวแล้วอะมันมีผลไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดีหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แต่ damage อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอะไร มาจาก crit ล้วนๆของ skill เล็ก เอ้ย ของ skill ไม่ใช่เล็ก Blood Hunt นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Blood Hunt เราก็ใส่เพิ่ม crit เพิ่ม crit เข้าไปให้หมด อันนี้เป็นเพิ่ม crit chance ทำให้โอกาสติด crit เป็นสองครั้งแบบสองเท่า damage crit damage เป็นสองเท่าได้คือต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะชัวร์ คือถ้าเกิดคุณเล่นแบบไม่มีเม็ดเนี่ย crit damage ถ้าเกิดคุณทำ crit chance ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณ คุณไม่ต้องใส่ โอเคปะแต่ถ้า crit chance คุณยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดเท่าไหร่ก็ตามคุณใส่ตัวนี้เข้าไป เราเน้นแทงทีเดียวอยู่แล้ว มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเกิดอะไรขึ้น มันบอกว่ามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ติด crit สองครั้ง เออ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะนะครับ นั่นหมายความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าคุณแทง ห้า ครั้ง จะติด crit สี่ครั้ง ไม่ติด crit หนึ่งครั้ง ซึ่งอาจจะซวยติด ไม่ติด crit สองครั้งติดก็ได้ damage คุณก็จะหายไปอีกเท่าตัว เกือบเกือบเท่าตัว ถ้า ถ้านับ damage จาก skill Blood Hunt ก็คือเรียกว่าเท่าตัวเลยก็ได้ มันหายไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่ Blood Hunt คุณต้องทำสเกลให้เป็น เอ่อ crit ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้กับ Folk Spear ที่ทำให้ crit damage เป็นสองเท่านะครับ อ่ะ แล้วก็ skill ตั้งต้นอย่าง skill เล็กก็เป็น skill ที่สำคัญที่ทำให้เกิดการ bleed ที่สูงนะครับ เพราะว่า เอ่อยิ่ง bleed สูงหมายความว่า flat ค่า flat damage หรือ damage ตั้งต้น ที่เราจะมาคูณกับค่า cri มันจะสูงตาม เราเลยใส่พวกที่เกี่ยวกับ bleed magnitude เข้าไปใน build ด้วย รวมถึงการใช้ Concoct ตัวนี้เนาะแล้วก็ Ambrosia ตัวนี้คือมันจะกินขวดเข้าไปแต่ว่ามันจะได้ extra damage มาค่อนข้างเยอะ ซึ่งใน build ก็จะกลายเป็นว่า rake อะหรือว่า skill ใดๆก็ตามที่จะใช้ทำให้เกิด bleed ที่สูงในฮิตเดียวได้อะหรือ damage hit เดียวทั้งหมดอะเราจะใช้ Concoct กับ Ambrosia ตัวเนี้ย คู่กับขวดเลือดกับขวด mana ที่มีชาร์จที่สูง ยิ่งชาร์จสูงเท่าไหร่ ยิ่งแรงหมายถึงชาร์จในขวด เออ ก็ถือว่ามีความแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมาในเกม นะครับ อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีไอเดียอะไรที่จะจะใช้ skill ที่ทำให้เกิดเอ่อ bleed ก็คอมเมนต์บอกผมด้วย ผมเผื่อผมจะไป adapt หรืออัปเดต build ในอนาคตนะครับ ทีนี้ต่อมาคือเรื่องของ Blood Mage ทำไม Blood Hunt ถึงเหมาะกับ Blood Mage เพราะว่า ตัว Blood Mage อ่ะเป็นตัวหนึ่งในตัวที่ทำค่า Bleed Magnitude ได้สูงมากๆจาก Passive Blood Blast ตัวนี้ คือ Blood Blast ตัวเนี้ยมันทำให้ skill ธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุสายฟ้าธาตุไฟธาตุน้ำแข็งอะ นำไปนับเป็น Bleed Magnitude ด้วย คือทำให้ติดเลือดไหลด้วยนั่นแหละ แปลเป็นแบบภาษาบ้านๆเนาะก็คือทำให้ติดเลือดไหลไปด้วย จะเห็นว่าใน skill เราเนี่ย นอกจาก Physical Damage เรามีแค่เนี่ยสองร้อยถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ด ด้วยด้วยธรรมชาติแล้วอะของต่างๆอะเวลาเราจะ scale Physical ขึ้นอะมันจะค่อนข้างยาก นะครับ damage จะตัวเลขตัวเลข damage จะน้อยกว่าชาวบ้านเขา คือมันคือเรื่องปกติของ Physical ตัวเลขของสายฟ้าก็จะแกว่ง มีความแกว่งค่อนข้างเยอะ แบบเลขน้อยก็น้อยมาก เลขสูงก็สูงมาก ไฟน้ำแข็งจะค่อนข้าง balance กว่า นะครับ ก็ ผมแนะนำว่าหาไฟกับน้ำแข็งอะอยู่ในบิวให้เยอะนะครับ หาไฟกับน้ำแข็งที่เป็น flat damage ในแหวนในถุงมือให้เยอะนะครับ แล้วพออัพ node เนี่ย ธาตุต่างๆที่ทำออกไปอ่ะ มันจะ contribute ไปที่ bleed magnitude ด้วย อันนี้คือความสามารถที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ของ Blood Mage เลย มันเลยแบบ เออ มันต้อง Blood Mage เพื่อที่จะเล่น Blood Hunt แต่ว่าถ้าเกิดมีวิธีอื่น แจ้งผมในคอมเมนต์ด้วย นะครับ คือผมยังคิดไม่ออกจะมีวิธีไหนที่ทำได้อีก แต่ว่านั่นแหละนะ ส่วน Gore Spike ตัวเนี้ยมันไป boost critical damage อย่างที่ผมบอกเนาะว่าตัว Blood Hunt น่ะ damage มันมาจากค่า bleed ตั้งต้นใช่ไหมคูณกับค่า cri damage ซึ่ง cri damage เราคิดเป็น สอง เท่าด้วย เพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ per สี่สิบ life เนี่ย มัน มันคูณเข้าไปอีก คือเลือดผมมี สองพันสองร้อย อ่ะ ก็เอาไปหาร สี่สิบ ก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ เอ่อ สองพันสองร้อย หาร สี่สิบ ก็ได้อีก ห้าสิบห้า ถ้าเกิดคุณทำได้ถึง สามพัน คือเท่าที่ผมคำนวณเนาะ Blood Mage น่าจะทำได้ถึงประมาณ สามพัน ถ้าเกิดบิวเต็มๆแล้วอะ เอ่อก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสกิล Blood Hunt ถ้าสงสัยตรงไหนหรือว่ามีคำแนะนำตรงไหนหรือผมพูดอะไรผิดไปก็อธิบายใต้คอมเมนต์ได้เลยผมเปิดยินดีรับฟังนะครับเพราะว่าผมก็พยายามหาข้อมูลหาพยายามทำบิวตัวเองด้วยหาข้อมูลแล้วผมรู้สึกว่าบิวเนี่ยเป็นบิวที่มีความลึกและยุ่งยากระดับหนึ่งก็เลยโอเคเราทำคลิปเกี่ยวกับ Blood Hunt โดยเฉพาะมาคลิปหนึ่งเผื่อสายที่เพื่อนๆที่ชอบแบบไปแก้บิวเองคือไม่ได้ไม่ได้ เรียกว่าไปดูบิวในนินจาบิวใน YouTube ต่างๆแล้วอยากจะมาแก้เองผมเข้าใจว่ามีแบบนี้เยอะมากนะครับจะได้เข้าใจว่าอ๋อการทำงานของ Blood Hunt คือยังไงเนาะเราจะได้ไม่ต้องไปใส่แบบไม่เอา concentrate ไปใส่ที่ Blood Hunt นะครับไม่เอา damage อะไรก็ตามมาใส่หรือว่าแบบไป scale damage ผิดที่ผิดทางอะนะ เออโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดตับกระตาไก่ติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ